ดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับสวนแบล็คเบอร์รี่แล้วก็ราสเบอร์รี่นะคะ ตอนนี้ราสเบอร์รี่ของเรานะคะ เอ่อกำลังติดผลนะคะ ช่วงนี้ก็จะมี ตัวนี้ยังจะเป็นลูกเล็กอยู่นะคะ อีกสักประมาณ
อันนี้เก็บได้นิดหน่อย <laughs> มันเริ่มร่วงละ
อันนี้ก็ นิดหน่อยนะคะ
อืม
เพราะว่าลูกที่มันโตๆนะคะ มันรอไม่ไหวค่ะ
มาแล้ว นู่นนู่นอยู่ด้านหน้าด้านหน้า นี่นี่นี่ตรงพวง นี่
นี่ค่ะ
เก็บเลย
อืม
นู่นพวงนู่นด้วยนู่น
นี่
เยอะๆนั่นนู่น
อืมเขาใหญ่มาก
แป๊บนึงนะ
เก็บไม่ได้
เก็บเลยเก็บเลย มันเป็นสีนี้ มันเป็นสี double glow กับสีนี้ สีชมพูได้เลย <laughs> นั่นด้านบนด้านบนด้านบน
ไม่มี มันยังไม่ออกลูก ลูกเล็กอยู่
โอ้มันสุกแล้วด้วยเนี่ย
ไม่ม
อ๋อมันเป็นมันเป็นสีนี้เลยใช่ไหม
ี
ใช่ มันเป็นสีนี้แหละ
ไม่ได
<laughs>
้
อืม
เดี๋ยวนะคะ
อืม
ฝั่งด้านขวาหมิว
พี่พี่มันยังเก็บไม่ได้อันนั้นไหนดูก่อนมันไม่ได้
อืม
<laughs> โดนต้มแล้ว <laughs> นี่นี่นี่
ตู้หวานมาเข้ม โอ้ไม่ตู้
ไม่มันอันเนี้ยมันเป็นราสเบอร์รี่ไง มันก็เป็นรสชาตินี้แหละ หวีได้เยอะอยู่ด้วยเนี่ย ไม่น่าเชื่อมันจะเหลือเท่าไหร่ <laughs> อืม คิดเอาว่าถ้ามันไม่โดนฝนน่ะ มันจะติดเยอะขนาดไหนอืม เออ มันมันกำลังออกลูก ทุกยอดเลยเห็นไหมน่ะ
สงกรานต์มาเลย
อืม
ก็เดี๋ยววันจะกลับวันจะกลับก็จะเก็บ
อืม ดมดอมมองมอง
เออ
อืมอืม สีชมพูมันได้เบิร์ดเนี่ย
สีดำไม่มีให้กินเลย
แต่มันดกมากเลยเลย
ดกอยู่ก็ปีนั่นนี่ที่กูมาเก็บกับเหมียวเนี่ยช่วงสงกรานต์มั้งใช่ไหม
อืมอืม
พี่ไม่พี่พี่ไม่ได้มาพี่ก็ไม่ได้มา
อืม แต่อันนี้พี่ตัดตอนเดือนตุลา มันก็เลยติดผลมกรา
มันแข็ง
ตอนนั้นพ่อพ่อพ่อตัดช้า พ่อไม่ได้ตัด พี่เป็นคนมาตัดตอนมกรา มันก็เลยออกเดือนเมษา
อืมตัดอันนั้นมา
ราสเบอร์รี่ทำไมมันเป็นแบบนี้
อืมให้เขาดูหน่อย
อืมอร่อยอ่ะ อร่อยมาก
โอเค เอาลองชิมให้เราดู ชิมให้ดู
อืม
รสชาติเป็นยังไง
หอม หวาน อมเปรี้ยวนิดนึง
มันเหมือนเยลลี่
ใช่ มันจะแบบ หนึบหนึบอ่ะ
อืม
อืมหนึบหนึบแล้วก็ละลายในปากอ่ะ
นี่สีสวยมากเลยนะ
อืม
สายพันธุ์ Double Gold มันสุกแล้วนะสีนี้นะ เพราะว่ามันไม่ใช่สีแดง
แล้ว อันนี้ก็สุกแล้วนะ แต่ว่ามันเป็นสีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะ
ใช่ อืม
อืม รสชาติเดียวกันกับสีแดงนี้เลย
อืม หอมดี
ใช่ หอม กลิ่นหอมนี่มาก่อนเลย
ตอนนี้เสียงแอดมินหมิวเป็นแบบนี้เพราะว่าไปทำอะไรมาบอกเขาหน่อย
อ๋อ พอดีติดธุระค่ะ งานราชงานหลวงเยอะค่ะช่วงนี้ค่ะ
<laughs>
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ค่ะ
เออไม่ได้ไปทำศัลยกรรมกล่องเสียง
ไม่ค่ะ รุ่นนี้ สู้
<laughs> โอเคบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ